นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ชัยมังคลังภวตุ ทีฆายุโกโหตุ อเนกสวัสดีปางเมื่อพระมุนีผาแผ่แก่ฝูงมารพระผู้บานตนวิเศษหูเหตุหอนคำกังวลในเมืองคนแลสันฟ้า มีนาเศร้าโศกเหลือหลาย สัตว์เจ็บตายมูลมากเจ้าภูมิภาคคิดสงสาร คิดสงสารสัตว์อยู่ ใจพระจึงให้ทิพยพรเพื่อให้หายกังวลและเดือดร้อนเป็นต้นว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพจังให้เจ็บไข้ภายในและภายนอกให้หายออกแว่นไก่ ตรงนี้ไปฝากฟ้าให้ผู้ขาเรียกเอาขวัญทั้งมวลเข้ามาสู่อยู่ในตนคนเจ็บไข้รวมได้32ตามทำนองแต่เกิดขวัญกำเนิด32ให้มาอยู่ของในเนื้อมือนี้วันนี้ มาเยอะขวัญเอ้ยขวัญหัวให้เจ้ามาอยู่หัวปากปินเก่า น้ำมันเข่าท่าหอมขวัญขนตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วซ้ายและฝ่ายขวา ขวัญบาท่าทั้งคู่เกือบแก้วอยู่หับห้อง เจ้าอย่าวองมาด่วนฟ้าห้องหวนรีบกลับมา มาอยู่ตาสองกำเจ้าอย่าลิงลำเล่นดูได้เจิญขวัญเจ้ามาอยู่ในกายถูกแห่งขวัญแข้งและขวัญขาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญปากให้มาอยู่ปาก อย่าเพื่อจมหลงไหลขวัญหัวใจพาเที่ยวเจ้าอย่าได้คืดน้อมเหนียวไปไกล ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ เชิญขวัญเจ้ามาลีในเฮือนขวัญปีเดือนให้มาเต่าขวัญเกศเก่าและเกษา ขวัญหน้าสีกและจมูกขวัญมือผูกทั้งสองพี่ปองมัดเอาไว้ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญหูให้มาอยู่หูสองกำขวัญเจ้าไปเที่ยวทำผู้พา นำนาคาและกุดนา ก็ให้จักเชิญเจ้าภูมิภาคซอยเหียกเอาขวัญ ขวัญแขวให้มาอยู่แขวเป็นแถวขวัญแอวและทองน้อย ขวัญนิ้วก้อย ให้มาสอดซุบแหวนขวัญคอข้างแลไหลหาก้อยมาห่มเห่าเข่าอยู่ประจำเอหิมามาอาคัจฉาหิ ขวัญเจ้าจงมาในมือนี้วันนี้ ขวัญจะมาหอดแล้วอย่าได้เที่ยวไปมาถามมาคาเหวหวยขวัญเจ้าไปตักน้ำ ประเทศท่าเมืองผีขวัญเจ้าไปเที่ยวในคีรีป่าใหม่ ผีจับเอาไว้ ก็ให้มาขวัญเจ้าไปลีอยู่เมืองผีมาเหสากจับเอาไว้กะจากเชิญพระแก่นไทย ลูกกบาล ทั้งท้าวมังคาวานผู้วิเศษ มาซอยปองเหียกเอาขวัญ มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าหนีไปให้ก็ให้มาขวัญเจ้าหนีไปหน้าตาแห่ก็ให้มาขวัญเจ้าไปติดข้ากุ้งเหล็กใหญ่ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นในป่าข้าขวัญเจ้าไปในป่าสาอยู่เมืองผี ยาขีนี้ผูกไว้ก็ให้มา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปกินเหล้ามัวเมาหลุมเท้า ก ก็ให้มาสามือนี้วันนี้มาอยู่หลีในเฮือนตนคำกังวลบ่มัว วันหัวเจ้าอย่าได้คัวกลางคืนเดือนมืดเจ้าอย่าเที่ยวเขียวคำ เดือนดามเจ้าอย่าได้ เที่ยวเล่นกลางเว้นอย่าเที่ยวทองมาอยู่ห้องหอแก้วซุ่มเย็น ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาอยู่เฮือนพื้นแป้นอย่าแฝกมุงนามาอยู่เฮือนพื้นแป้นอย่าข้ามุงที มาหอดแล้วขวัญเจ้า อย่าได้เที่ยวโคจรดึกอละชรขวัญเจ้าอย่าได้เที่ยวบ้าน ขี่ข้านให้เจ้านอนเฮือนนำพ่อนำแม่นำลูกเต่า และหลานเหลนให้เจ้ามากินข้าวขุนแต่งใส่ผ้าของมวลมาพร้อมทุกสิ่ง คุณจัดหาข้าวดาวดาแต่งไว้แล้ว มาเยอะขวัญเอ้ยเชิญเจ้าเข้ามา หาในกายาคนป่วยไข้เจ้าอย่าได้เฮหอนจงพลันมา เจ้าบ่มา เทวดา เพิ่นสิตามเอาเจ้าแล้วเจ้าบ่เต้ามือนี้นางนาดน้อยทรณี จากไปผูกเจ้า ไล่เอาขวัญฝูงเทวดาทุกหมู่สาผู้พร้อมคอยนาง มาเยอะขวัญเอ้ย มากินข้าวผ้าเงินตกแต่งไว้แล้วผ้าคำแปงแต่งแล้วผ้าแก้วและผ้าทอง เชิญเจ้ามาอยู่ห้องเสวยผ้าเทวราชยาขาดแคลวแลนหนีของดีมีทุกอย่างเชิญเจ้ามาอยู่ปางแก้วดอมมูวงศา ทั้งตายายพ่อแม่ทั้งเท่าแก่ ลูกหลานเหลนทั้งงัวควายและสร้างมา คอยข้าพ่อมู ทาสามว่ามาเยอะควรเอ้ยมาอดแล้วให้เจ้าอยู่สบายอายผู้ภัยทุกโศกวิโยคหนักหนาขอให้ หายโรคาพยาธิหายเจ็บแข้งก็ให้ลาเจ็บตาและปวดท้อง เจ็บที่ท้องเจ็บในตัวปวดหัวและปวดไหล่เชิญขวัญเจ้าไตเต่าเข้ามาคิง ให้หายภัยให้หายพุยภัยพยาธิทั้งอุบาทและอนตายทั้งภายในและภายนอก ขวัญเจ้าออกก็ให้มา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาหอดแล้ว เจ้ายานีให้พันปียาวยิ่งขวัญแก้วกิ่งจงมา ฝากน้ำก็ให้มาฝากเขาก็ให้ขามาห่วมห้องเคหา อุอะมุมะมุนมาชัยยตุภาวังชัยยามังคลังโสทิเตโหตุสัมปทา แต่นี้ไปหนาขวัญเจ้าให้อยู่มันยืนนานตลอดกาลอายุไข ให้ขวัญเจ้ามันเหมือนดังเขาจักกวาลให้เจ้ามันเที่ยงเหมือนพระนิพพานบ่ขาดแคล้ว อยู่มันแล้วสวัสดีที่ข้าอยู่โก ตุสัพพทา อโรคยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโต